ไม่ไหวบอกไหว เป๊กผลิตโชคฟาดลุคไม่อ่อนโยนกับนุชเลย เป็นอีกหนึ่งนักร้องที่นอกจากการร้องเพลงไม่เป็นรองใครแล้ว ด้านหน้าตารูปร่างก็เป็นเอกลักษณ์ไม่แพ้ใครเลยจริงๆค่ะสำหรับนักร้องขวัญใจมหาชน เป๊กผลิตโชค ที่นับวันออร่าความหล่อ ความเท่พุ่งทะยานเหินฟ้าขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดทำเอาไอจีฮือฮาร้อนระอุลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อหนุ่มเป๊กฟาดลุคไม่อ่อนโยนกับนุชเลย โดยมาในชุดเท่ๆเกาหลีหน่อยๆ มาในเสื้อแขนยาวสีเหลือง เสิร์ฟคู่กางเกงสีน้ำตาล แต่ที่ทำเอาฮือฮาชาวเน็ตแห่ซูม ก็ตรงที่หนุ่มเป๊กปลดกางเกงตัวนอก ลงมาโชว์กางเกงข้างในขาสั้นสีขาวสุดแซ่บ อวดขาอ่อนเบาๆ พร้อมโพสท่าสุดเท่ บอกได้คำเดียวว่า ถ้าใครเห็นก็ต้องซูดปากเป็นแถวเลยค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าลุคนี้ทั้งน่ารักทั้งหล่อทั้งเท่ และแซ่บอีกด้วย ลงตัวสุดๆทำเอานุชทั่วประเทศใจละลายกันเป็นแถวเลยค่ะ